คืนนี้ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงพิธีหนึ่ง พิธีที่ไม่มีผีโผล่ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีอะไรผิดปกติในคืนนั้นเลย แต่หลังจากพิธีจบ บางอย่างไม่เคยกลับไปเงียบอีกเลย เล่าตำนานหลอน ตอนอย่าทำซ้ำโบราณพิธีต้องห้าม พิธีที่ไม่ควรทำซ้ำ เมื่อคำเรียกยังดังอยู่ ในตำนานไทยโบราณ มีคำเตือนที่ไม่ค่อยถูกพูดออกมาตรงๆ พิธีบางอย่างทำได้ครั้งเดียว เพราะมันไม่ได้เรียกสิ่งนั้น แต่มันเรียกการตอบรับ และคืนนี้ เราจะพูดถึงพิธีที่ไม่ควรถูกทำซ้ำ ไม่ใช่เพราะมันอันตราย แต่เพราะมันยังไม่เคยหยุดทำงาน
ในปัจจุบันเรามักคิดว่าพิธีคือกิจกรรมตามขั้นตอน เริ่ม ดำเนิน จบ แต่สำหรับคนโบราณ พิธีไม่ใช่การกระทำ มันคือการเปิดช่อง ช่องระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกัน เมื่อช่องนั้นเปิด ไม่มีใครรับประกันได้ว่ามันจะปิดสนิทอีกครั้ง จึงมีพิธีจำนวนมากที่ตำราระบุชัดว่าทำครั้งเดียว ห้ามทำซ้ำ ห้ามทดลอง ห้ามพิสูจน์
มีของบางประเภทที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานซ้ำ เช่น เครื่องรางประจำพิธี วัตถุฝังคำเรียก ของที่รับรู้แล้วว่าใครเรียกมัน ในสมัยโบราณ ของเหล่านี้จะถูกฝัง ซ่อน หรือทำลาย ไม่ใช่เพราะมันร้าย แต่เพราะมันจำเสียงได้มีเรื่องเล่าจากภาคกลาง เกี่ยวกับเครื่องรางชิ้นหนึ่งที่ใช้ในพิธีเรียกขวัญระดับสูง พิธีสำเร็จ คนฟื้น ทุกอย่างปกติ แต่หลายปีต่อมา มีคนคิดว่าถ้ามันเคยได้ผล น่าจะทำซ้ำได้ นั่นคือความผิดพลาดครั้งแรก พิธีครั้งที่สอง ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง สถานที่ บทสวด วัตถุ แต่สิ่งหนึ่ง ไม่เหมือนเดิม ความตั้งใจ ครั้งแรกคือการขอ ครั้งที่สองคือการทดสอบ ทันทีที่คำเรียกถูกเปล่งออก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นให้เห็น แต่หลังจากนั้น คนในบ้าน เริ่มฝันเหมือนกัน ฝันว่า มีใครบางคน ยืนฟังอยู่เงียบๆ ไม่เข้ามา ไม่ออกไป แค่ อยู่ ในความเชื่อโบราณ พิธีที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่พิธีผิดพลาด แต่คือพิธีที่สำเร็จเกินไป เพราะเมื่อมันสำเร็จ ช่องถูกเปิด และบางครั้งไม่มีใครปิด การทำซ้ำไม่ได้เปิดช่องใหม่ แต่มันคือการเคาะประตูที่ยังเปิดอยู่ และสิ่งที่อยู่อีกฝั่งไม่จำเป็นต้องดีหรือร้าย แต่มันรับรู้แล้วว่าคุณยังเรียกมันอยู่
บ้านที่มีพิธีค้างอยู่ จะไม่หลอนแบบในหนัง ไม่มีเงา ไม่มีเสียงกรีดร้อง แต่จะมี คนป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้ เด็กฝันซ้ำ คนในบ้านรู้สึกเหมือนถูกฟัง หมอผีรุ่นเก่าจะไม่ทำพิธีแก้ เขาจะพูดแค่ว่า อย่าเรียกซ้ำ เดี๋ยวมันก็เบาลงเอง เพราะการแก้คือการเรียกอีกครั้งในชื่ออื่น
ก่อนจบคืนนี้ ผมอยากฝากไว้หนึ่งอย่าง พิธีไม่ใช่การทดลอง และของบางอย่างไม่ควรถูกปลุก เพราะมันยังไม่เคยหลับ ถ้าคุณเคยได้ยินใครพูดว่า ลองทำดูไม่เสียหายอะไร จำไว้ว่าในตำนานไทย ความเสียหายไม่ได้เกิดทันที มันเกิดตอนที่คุณคิดว่าทุกอย่างจบแล้ว ตอนหน้าเราจะพูดถึงคนกลางสัญญา หมอ ยัน และผู้รับกรรมแทน เพราะบางครั้งคนที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ผู้เรียก แต่คือผู้ที่รับสายแทนคุณ